ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล ทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหล ทดสอบ1 2 3 test ฮัลโหล test ฮัลโหล อยู่ข้างนอกเบาไปนิดนึงนะ
เปิดเกณฑ์ให้ดังหน่อย
มันได้ยินเหมือนกันแต่มัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ฮัลโหล test ฮัลโหลอ๋อแจ๋วเลยเนี่ย เพราะว่าเสียงกลางมันเวลาพูดไมค์เนี่ยมันจะต้องหันออกข้างนอกด้วยไง ซ้ายขวาด้วยใช่ไหม โอเคแจ๋วเลยเสียงใช้ได้เลยเสียงไมค์ แจ๋วแจ๋ว เอาลองเพลงเลยพี่ลองเพลง ฮัลโหล1 2 3
ของพิเศษที่มาสายชวดกันแล้วกันนะคะ อันไหนสายชวดอยู่ไหนสายชวดอยู่ไหนขอดูมือหน่อยเว้ย เอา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 
ฮัลโหลฮัลโหล อัดไปก็ได้พี่ แต่เบสลอยดีนะใช้ได้เลยเบส ยังเสียงไอ้นี่เลยเสียงเบสซับรถยนต์เลย
โอ้โหมีคอมาด้วย มาเลยมาเลยไม่ต้องคอเลย โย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  เฮ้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  ขอเสียงคนโสดหน้าตาดีมีไหมเอ่ย โสดจริงเหรอ โสดจริงเปล่า แหม
ฮัลโหล อย่ามาเครื่องเสียงกลางวัดเลย วัดมาพร้อมกัน
ครับนะก็ชุดนี้นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ พูดดังไม่ได้นะครับ 73,000 บาทนะครับนะ แต่เดี๋ยวลูกค้าทะเลาะ <laughs> แฟนนะครับผมเอา กระซิบกระซิบนะครับ 73,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับผมเมื่อกี้เราตั้งเป็น4x4 นะครับแต่เสียงกลางมันดังมากเลยนะครับ ดังใช่ไหมครับเสี่ยเบนซ์ สุดยอดเลยนะครับ ครับเสียงกลางนะครับผมตอนแรก4ใบนะครับต้องถอนลงมานะครับเหลือแค่คู่เดียวนะครับดังมากเลยนะครับ ก็กลายเป็น4x2 แทนนะครับชุดนี้ก็ 73,000 บาทนะครับ ก็ตามนี้ครับนะ ได้อะไรบ้างนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับ
ฮัลโหล
ตั้งเกณฑ์เยอะไปครับเฮีย เดี๋ยวอธิบายลูกค้าก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีตัว 1,200 วัตต์นะครับ1ตัวนะครับนะ1แท่นนะครับ แล้วก็แท่น 2,500 วัตต์อีก1แท่นนะครับผม
ฮัลโหล
ราคาที่นาได้นะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แล้วก็จะมี EQ นะครับผม ชักยาวนะครับผม2ชั้นนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟคอ3ทางนะครับผมไมค์ลอยนะครับผมอีก1ตัวตอง7นะครับแล้วก็แหลกอีก1ชุดนะครับผมแล้วก็มิกเซอร์8ช่องนะครับมิกเซอร์8ช่อง sound base นะครับผมอีก1ตัวนะครับแล้วก็ ชุดสายไฟด้วยนะครับผมชุดสายไฟทั้งหมดเลยนะครับทั้งสายสัญญาณนะครับแล้วก็สายลำโพงนะครับผมทั้งหมดก็10 20 เมตรนะครับผม30กี่เมตรนะสายลำโพงกี่เมตร 30 เมตรเนาะ ทั้งหมดใช่ป่ะ40เหรอ40 เมตรนะครับนะก็ทั้งชุดเลยนะครับราคาตามนี้เลยที่บอกไปนะครับนะนี่คือ ของที่นานาได้นะครับราคานี้นะครับผม 73,000 บาทนะครับพูดดังไม่ได้
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริง
ครับเป็นไงครับเสี่ยเบนซ์เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับไม่ผิดหวังจริง
เสียงสุดยอดนะเสียงมันจะออกสไตล์เหมือนกับรถยนต์นะครับนานาเนาะใช่ไหมครับเสี่ยเบนซ์
ใช่ครับ
จะออกนุ่มๆเบสลอยๆใช่ไหม
เบสลอยเหมือนซับรถยนต์มากเลยครับ
เหมือน sub รถยนต์เลยนะครับผมก็ราคาชุดนี้นะครับแต่ถ้านานาชอบเสียงแบบแข็งๆแบบกระแทกแบบหลังคาเปิดอะไรเงี้ยก็ต้องเล่นเป็นพวกที่ full bridge นะครับนะแต่ว่าเสียงมันก็จะได้แบบ แข็งๆนะครับจะไม่ลอยแบบนี้แล้วนะครับมันก็อยู่ที่นานาเลือกใช้นะครับผมว่านานาชอบแบบไหนนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับผมไม่มีแบบซื้อชุดเดียวแล้วมันดีทุกอย่างหรอกนะครับนะก็ต้องเลือกใช้กันนะครับผมมันก็จะมีหลายแบบหลายราคาให้นานาเลือกชุดนี้ก็ราคาอย่างที่ว่านะครับผมไม่ถึง 80,000 เลยนะครับพูดดังไม่ได้ไม่อยากพูดดังนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่
ครับมีผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับนั่งอยู่ด้านในนะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับนั่งคุมอยู่นะครับ
สุดยอดเลยครับ
นานาก็ครับเป็นไงครับเสี่ยเบนซ์10
คำเดียวสุดยอด
คะแนนเสี่ยเบนซ์ให้เท่าไหร่ดี
โอ้ให้เกิน 10ครับ
พูดตามตรงเลยนะครับ
ให้เกิน10
ให้เกิน10เลยนะครับ
ไม่มีเตรียมนะไม่มีเตรียมนะเพราะเสียเงิน
มันเตรียมไม่ได้ของ ครับเสียเงิน <laughs> สุดยอดนะครับพอใจนะครับเสี่ยเบนซ์เนาะ
เสียเงินแต่สุดยอดมากคุ้ม พอใจมากเลย
พอใจโอเคครับก่อนนะสนใจนะครับผมติดต่อคิวซาวพระราม2ต้องฟังจากปากลูกค้านะครับผมเวลาไปลองกันนะครับต้องฟังจากปากลูกค้าฟังจากคนขายพูดอะไรก็ได้คนขายนะครับผมถึงไม่อยากจะพูดมากนะครับนะก็ต้องฟังจากลูกค้าสีหน้าลูกค้านะครับผมที่ไป test ระบบให้ลูกค้าว่าลูกค้าพอใจแค่ไหนนะครับผมก็73,000 บาทคุ้มไหมครับเสี่ยเบนซ์
คุ้มมากเครื่องเสียง
คุ้มมากเลย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือว่าตู้ลำโพง
ครับ ครับ
แล้วก็ทางทีมงานทางทีมงานคิวพระรามสองเนี่ย
ครับ
แนะ
ครับ
นำการใช้แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆให้มันผสมผสานกัน
ครับ ครับ
คือ10คะแนนให้เกินเลย
ให้เคินเลยนะครับเสี่ยเบนซ์นะครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาเลยนะครับ
โอเคครับก็ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับที่อุดหนุนกันนะครับเสี่ยเบนซ์นะสินค้ามีปัญหาอะไรก็เราก็ดูแลให้เต็มที่เลย3
ตัดเรื่องราคาเลย ครับ
ปีนะครับผม
โอกาสหน้าเดี๋ยวอุดหนุนอีก
ได้เลยครับ
ทีนี้ต้องอุดหนุนหลักแสนแล้ว
ครับผมขอบคุณมากเลยครับก็อันนี้ไปซ้อมๆดูนะครับเสี่ยเบนซ์เนาะ
แต่นี่มันเกินนะหลักหมื่นนี่ยังกับหลักแสนเลยนะเครื่องเสียง
ครับ อย่างหลักแสนเลยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับเสี่ยเบนซ์นะครับก็นานะก็สนใจก็ติดต่อคิวซาวพระราม2นะครับผม 087-595-1135 ID Line P1313P นะครับผมฝากนะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับต้องเดินทางไประยองต่อเลยนะครับคืนนี้นะครับแล้วก็เที่ยงคืนนะครับก็ต้องไป พิษณุโลกต่อกันอีกนะครับนะยังไงก็ติดตามดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะอยากฟังก็ฟังกันนะครับเดี๋ยวจะเปิดเบาๆมั่งนะครับ อัดดังๆมากๆแล้วก็เกรงใจเขาก็ห้องเช่านะครับ อันนี้จะใช้สไตล์นุ่มๆนะครับนะสไตล์นุ่มๆนะครับชุดนี้นะครับ สีเบสลึกๆลอยๆนะครับไม่ได้อัดกระแทกอะไรแบบที่เคยไปนะครับเพราะว่ามาชุดราคาอยู่ 73,000
ด้วยใจรักแม่
อันนี้ไม่ได้เร่งนะครับนะผมไม่ได้เร่งเลยนะ เร่งสไตล์ไม่รู้จะทำให้มันเบานะครับมันก็ได้แค่นี้นะครับ นิดเดียวนะครับนะ
ยอดนะครับคำเดียวเลยสุดยอดมากๆ
ดังไป <laughs> ดังไป <laughs> ลูกค้าบอกดังไปนะครับ มันออกสไตล์ลอยๆครับนะนะไม่ได้มายืนจุดนี้นะก็จะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นะก็จะได้ยินเสียงแบบพุบพับพุบพับอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะมันเป็นเสียงเบสนะครับนะเสียงเบสเข้าโทรศัพท์นะครับนะฟังกันไม่รู้เรื่องหรอกนะครับถ้ามายืนอยู่จุดนี้นะครับผมมันจะบอกไม่รู้จะพูดยังไงครับนะมันเสียงดีเหมือนกันนะครับก็พูดไม่ได้ผมเป็นคนขายนะครับไม่พูดนะครับ
มา โอเคป่ะ โอเคป่ะ
ลูกบ้านนอนไม่ได้เหรอครับ <laughs> ลูกบ้านนอนไม่ได้นะครับ
เออนอนไม่ได้ นะ เอาเว้ย
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเองอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับครับผม ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านยังยิ้มเลย
ครับ
อุดหนุนกันครับอุดหนุนรับรองได้อุดหนุนได้ครับไม่ผิดหวัง
นอนไม่ลงครับลูกบ้านนอนไม่ลง ครับก็เปิดได้เบาๆนะครับนะอัดหน้าไม่ได้นะครับลูกค้าก็เอาไปทีไรก็ลูกค้าก็อัดได้ไม่สุดนะครับเพราะว่ามันดังนะครับ
ราคาบ้านจะแตกแล้ว
ราคาจะแตกนะครับ
ราคาจะแตกแล้ว
ครับ เล่นแค่นี้เองนะครับนะยังไปได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับแต่เดี๋ยว ลูกค้าลูกบ้านนอนไม่ได้นะครับ ครับเกรงใจเขานะครับผมก็อย่างที่บอกครับนะไปทีไรก็ครับ ครับ
ดูนะอาคาร 5ต้องนู่นนะเนื้อที่บ้านต้อง2 ไร่
ครับ ครับอ๋อไปถึงนู่นเลยใช่ไหมเฮียครับเบสมันจะลอยไปถึงนู่นเลยนะครับนะ
<laughs> ข้ามไปแล้วข้ามไปฝั่งพระราม2แล้ว
ครับฝั่งพระรามสองเลยครับก็เรียบร้อยครับนะก็ชุดนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับพูดไม่ได้แล้วพูดไม่ได้นะครับ ตามนั้นนะครับราคาตามที่โพสต์ไว้นะครับ ก็เรียบร้อยครับเสี่ยเบนซ์เนาะวันนี้นะครับผมพอใจนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ พอใจมากครับ
เสียงเป็นไงครับเสียงเบสเป็นไง
เสียงเบสนุ่มมากลอย
ลอย ครับ ไกลมากไหมเสี่ยเบนซ์
ไกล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 จริงๆครับ
ครับประมาณสักกี่เมตรครับเสียงเบสประมาณ เอาตามจริงเลย
โหบ้านผมนี่ก็2ไร่แล้วนะมันลอยนะ
ลอยนะเสี่ยเบนซ์เนาะ
ลอยมาก
ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ประเมินไม่ได้นะครับ
ใช้ได้เลยครับ
ครับก็ตามที่ลูกค้าพูดนะครับนะตามนี้เลยนะครับผมคนขายนะครับมีหน้าที่ถามลูกค้าว่าลูกค้าพอใจไหม
ดีกว่าตู้เทอร์โบอีกนะ
นะครับครับนะ อันนี้ตู้ BV นะครับผมเสียงมันจะได้ถ้าเป็นเครื่องนี้นะครับเครื่อง
ดีกว่าตู้เทอร์โบ
2,500 วัตต์นะครับมันก็จะได้สไตล์ออกนุ่มนะครับนุ่มลึกลอยนะครับผมถ้านะชอบกระแทกแบบ นั่นกระแทกแบบ
สนใจติดต่อได้นะคิวซาว
นี้ครับนะไม่ใช่ลอยนะ ก็เป็นพวกแท่นฟูบิตนะครับผมก็เปลี่ยนได้นะครับนะเปลี่ยนได้ไม่จำเป็นจะต้องพื้นฐานราคานี้นะครับนะมีเงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็สอบถามได้นะครับนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงต้องเดินทางไประยองแล้วนะครับยังไงก็ติดตามดูนะครับนะร้านคิวซาวด์พระราม2นะครับ 087-595-1135 ID Line P1313P นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม อะไรนี่เฮีย
ไอ้พี่อีก2ใบเอาลงมาเลยผมซื้อเอง
เอาจะเอาตู้เพิ่มเหรอครับ
ครับ
อ๋อเสียเป็นจะเอาตู้เพิ่มเนาะเอาเป็น 4x4 ไปเลยนะครับผมก็เสียงกลางมันจัดมากเลยนะครับนะที่บอกนี่แค่
4 คูณ 4 เลยทีเดียวจบเลย
S 200นะแต่ถ้าเอ้ย E 200พูดผิดใช่ไหม
ใช่
ครับ E 200นะครับถ้า แรงกว่านี้ก็เสียงมันก็ ไม่ต้องบรรยายไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับนะพูดไม่ถูกนะครับ ไปคิดกันเอาเองไปพิจารณาดูนะครับนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับวันนี้นะครับ แล้วก็เขาจะเอาตู้เลยใช่ป่ะเสียเบนเอาตู้เนาะ
ครับผม
อ๋อก็เอาไปเลยนะครับจริงๆลูกค้าจัดแค่ 4x2 ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็น 4x4 ไปเลยนะครับ
เต็มสูตรเลย
ไหนๆก็มาแล้วครับเสียเบนเนาะ
เต็มสูตรเลย
ครับผมโอเคครับ ส่งถึงที่ครับนะนี่ก็ส่งถึงที่นะครับนี่อยู่เราชุดอยู่ที่ไหนครับเสียเบนเนี่ย
อยู่มหาชัยครับเมืองใหม่
มหาชัยนะครับผมเอกชัยผมไม่รู้จะเรียกยังไง
อยู่ตรงถนนเอกชัยนี่เองครับ
เลยโพแจ้มาหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็จะตัดออกมหาชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคตรงนี้นะครับ ส่งทั่วนะครับนะส่งทั่วเลยไป test ระบบให้ฟรีๆอย่างนี้นะครับผมไป test ระบบให้เลยนะครับ ธนาจัดชุดกันนะครับผมก็ สอบถามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง สินค้าตามนี้เป๊ะๆนะครับนานาชอบอะไรเพิ่มก็เพิ่มไปนะครับจัดให้ได้หมดนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ตู้ลำโพงนะครับนะคู่ละ 7,500 เองนะครับ คู่นี้นะคู่ละ 7,500 นะครับ เป็น E 200นะครับนี่ขนาดแค่ E 200นะแต่ถ้าเป็นพวก E 300กับ BM 300นี่สุดสุดกว่านี้อีกนะครับนะ แค่นี้ก็หูแตกแล้วนะครับ นี่มันอัดดังมากไม่ได้ครับนะอัดดังมากไม่ได้หลังคามันไม่รองรับอะครับนะลูกค้าก็ เปิดห้องเช่าด้วยนะครับ ก็อัดได้ไม่สุดนะครับนะไม่ถึงครึ่งนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับ